เรื่องที่ประทับใจที่สุดในการทำงานครั้งนี้คือเรื่องของการพบเจอผู้คน เรื่องของการเจอกับเครือข่าย อย่างที่ว่าค่ะเราเป็นคนนอกลงไปทำงานในพื้นที่ แต่ว่าเราได้ความร่วมมือจากคนในพื้นที่อย่างเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหน สิ่งที่โฟมประทับใจที่สุดและโฟมคิดว่าสวยที่สุดของโครงการนี้ คือสายตาของคนพวกนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดของโครงการนี้ค่ะ
มาช่วยกันรักษา เล เลเลเล ให้ธรรมชาติกลับมา
คือตอนแรกที่เราลงไปพื้นที่อะครับก็คือมีความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าเวลาเราลงไปพื้นที่ปุ๊บเอ๊ะเราไม่ค่อยได้รู้จักใครในพื้นที่เท่าไหร่ผลตอบรับในการเขาจะเข้าร่วมมือกับเรายังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแค่ ครั้งแรกเนาะที่เราลงไปได้ไปเจอผู้คนที่นู่นนะครับก็รู้สึกว่า
แค่เขารู้ว่าเรามาทำอะไร
อาฮะ ความรู้สึกนั้นมันก็หายไปแล้วคือทุกคนก็เหมือนแบบเฮ้ยคุณจะทำอะไรโอ๊ยคุณมาทำแบบนี้ให้ผมเหรอเฮ้ยโอเคมาโอเคผมช่วยผมจะทำฉันจะช่วยฉันจะสามารถไปช่วยอะไรยังไงได้บ้างเฮ้ยบอกฉันสิเฮ้ยฉันมีตรงนั้นนะฉันมีตรงนี้สามารถแบบให้มาช่วยได้นะอะไรเงี้ยอย่างที่โฟมบอกคือมันเป็นความประทับใจที่สุดของโครงการนี้มั้งผมว่า เราอาจจะเป็นแค่แบบเป็นตัวกระตุ้นเล็กๆให้เขารู้สึกว่า เออเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงอะเราเริ่มให้แล้วเขาก็ พร้อมที่จะก้าวเข้ามา ร่วมมือกันในสิ่งที่เขาสามารถทำได้หรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำอย่างเงี้ยครับทุกคนที่เข้ามาเราเป็นคนนอกอย่างที่บอกว่าไม่ใช่คนในพื้นที่แต่ทุกคนเข้าเราก้าวไปหาใครทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยนี่น้องเนาะนี่เพื่อนนะนี่พี่เนาะนี่ลูกนะนี่หลานนะ
ใช่เราเป็น
ดีใจนะที่มีส่วนร่วมเพราะถ้าเกิดไม่ได้มีส่วนร่วมเท่ากับว่าพี่เนี่ยหายใจทิ้งไปวันๆแล้วก็ไม่มีอะไรทำเลย แต่พอมีส่วนร่วมตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันมีค่าสำหรับคนที่ คิดว่าเกษียณต้องขอขอบคุณ
ตอนที่ติดต่อเรื่องโครงการพะยูนนะคะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมีโครงการนี้เกิดขึ้นด้วย ในบ้านเราเนาะเราก็เป็นคนตรังเนาะเราก็ทำ เราคนตรังควรหันกลับมาแบบ ภูมิใจในความเป็นพะยูนในจังหวัดตรังมากขึ้นเนาะควรแบบใส่ใจเรื่อง การท่องเที่ยวมากขึ้นเชิงอนุรักษ์มากขึ้นเพื่อให้น้องได้อยู่ต่อแล้วก็เพื่อบอกต่อคนในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามว่า จังหวัดตรังอ่ะมีของดีอยู่นะ
โดยการนำเสนอถ้าเกิดว่าเราจะไปนำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการอนุรักษ์มันอาจจะทำให้เหมือนผู้รับสื่อเข้ายากเนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่สามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นได้ก็เลยคิดกันว่าตอนนั้นว่ามันอาจจะควรมาเป็นเพลงแล้วก็เป็นภาพสวยๆที่แบบว่าจะทำออกไปเพื่อนำเสนอสื่อทำให้คนแบบว่าสนใจอยากรู้เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของการ ทำสื่อออกมาเป็นเพลงค่ะก็เลยตีออกมาเป็น3เพลงรัก3มุมมองค่ะก็เป็นรักในมุมมองของพยูนรักในมุมมองของชุมชนค่ะแล้วก็เพลงรักในมุมมองของท้องทะเลตรังซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งแวดล้อม
อืม ระหว่างที่เราเดินทางไม่ว่าไปไหนก็ตามเราก็จะเจอศักยภาพของคนที่ตรังเนาะในหลากหลายรูปแบบมากครับเราก็รู้สึกว่าอ่ะการเราที่เราจะลงไปทำซอฟต์พาวเวอร์มันน่าจะต้องเริ่มจากการที่แบบเราดึงศักยภาพของเขาออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็น
ทำให้เราค้นพบว่าจังหวัดตรังเนี้ยเป็นแบบเป็นเมือง art เป็นเมืองศิลปินที่แบบว่าไม่ได้แพ้จังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวทั่วๆไปเลยมีทั้งของดีมีทั้งของกินสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าอัตลักษณ์ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม คำแนะนำที่เราได้รับก็คือว่าคนหนึ่งที่จะต้องไปเจอและไปคุยกับเขาให้ได้เพื่อไป ฟังแนวคิดเขาอย่างเงี้ยครับก็คือพี่ฉัตร
จริงๆแล้วพี่ฉัตรอ่ะเกิดที่ลิบงแล้วก็เกิดที่นี่อะนะแล้วพ่อแม่ก็เป็นคนที่นี่ คือเราก็เห็นพะยูนมาตั้งแต่แรกเกิดเลยคือลืมตาก็เห็นพะยูนอยู่กับเรามาแล้วแหละแล้วเวลาเราไปทำประมงกับพ่อกับแม่เนี่ยกับป้ากับม้าเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็เจอพะยูนเยอะมากสมัยก่อนนี่ประมาณ 400-500 ตัวเยอะจริงๆคือออกไปถึงเนี่ยออกไปทะเลเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ มีสิทธิ์เจอพะยูนเกือบ 100% อ่ะ มันเป็นความผูกพันที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องพะยูนเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องของคนเกาะลิบง อยู่คู่กันมานานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านั่นแหละน้าพี่เคยบอกว่า ถ้าพะยูนตายหนึ่งตัว ก็เปรียบเสมือนคนในชุมชนเรา หรือว่าครอบครัวของเราเสียชีวิตไปหนึ่งคน อันนี้คือความสัมพันธ์พี่เลยมองว่าเขาเสมือนคนในครอบครัวของเรา
เวลาเขาพูดถึงน้องพะยูนน่ะเกือบทุกคนที่เราไปคุยด้วยทุกคนจะใช้คำว่ารู้สึกว่าน้องเป็นหนึ่งในครอบครัวเขาเป็นหนึ่งในญาติเขาเป็นหนึ่งในเพื่อนเขาช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเงี้ยมันมีความสุขเนาะแล้วว่าช่วงเวลาที่เขาหายไปไม่เจอกันเนี่ยมันก็เหมือนแบบคิดถึง
อืม
ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่า พะยูนจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ทะเล ชนิดหนึ่งเนาะแต่มันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่มันเชื่อมโยงคนเชื่อมโยงในเรื่องของธรรมชาติด้วยเพราะว่าเราได้เห็นว่าพะยูนอยู่ที่ไหนก็ตามครับพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันคือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์
อืม
นอกจากฝั่งของชุมชนนะครับก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐเนาะจริงๆหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาก็กำลัง
อืมที่มาให้ความร่วมมือ
ให้ความสำคัญในการช่วยกันดูแลเหมือนกันเงี้ยก็อย่างเช่นที่เราไปที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะฮะเขาก็จะมีศูนย์ที่3เนาะ
อืม
ซึ่งเขามีหน้าที่ในการเหมือนแบบออกสำรวจออกติดตามไม่ว่าจะเป็นปริมาณของหญ้าทะเลหรือว่าตัวของน้องพะยูนเองต่างๆว่าเขาใช้ชีวิตเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับก็ไปเห็นการทำงานของเขาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพวกพี่เขาเต็มที่ทุกคนเนาะเขาทุ่มเททุกอย่างที่แบบสามารถทำได้อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้น้องเนี่ย อาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ของชุมชนเนี่ยครับก็มาร่วมมือกันเช่นตอนที่เขาทำคอก
อืม
เพื่อจะล้อมหญ้าทะเลเพื่อจะแบบสร้างให้เป็นแหล่งอาหารให้กับน้องๆเขาอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆคนที่ตรังคนที่รักทะเลตรังคนที่รักพะยูนเนี่ยที่ตรังยังมีอีกเยอะมากเนาะแล้วเขาก็แสดงพลังของเขาออกมาในแบบของเขาถ้ามีโอกาสมีเวลามีจังหวะที่สามารถทำได้ในทุกๆอย่างเนี่ยครับเขาก็ผันแบบพยายามจะเข้าไปช่วยในทุกๆทางที่สามารถจะทำได้นะฮะ จริงๆเราก็เก็บเอาทุกเรื่องพวกนี้
อืม
กลับมาแล้วก็มาประชุมกันเราก็เลยไปตามหาแล้วครับว่าจะมีใครที่รู้สึกว่าน่าจะทำเพลงได้ตอบโจทย์เราบ้างอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปรู้จักกับ พี่หนึ่ง BKing
สวัสดีครับผม1 BKing ครับผม ครั้งแรกที่ได้รับโจทย์เรื่องราวเหล่านี้นะครับรู้สึกดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำอะไรเพื่อประเทศไทยเพื่อแผ่นดินไทยโดยการเป็นเสียงหนึ่งของการชักชวนคนมาท่องเที่ยวนะครับที่ทะเลตรัง ก็เลย เป็น topic ใหม่ที่ได้มาจากพี่โด่งนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ทีมงานเนี่ยนะครับที่ให้ข้อมูลมา พอได้คอนเซปต์มาเพลง แรกเนี่ยที่พูดถึงพะยูน ดนตรีมันค่อนข้างที่จะต้องลึกซึ้งหน่อยนะครับเพื่อให้กินใจกันหน่อย ผมก็นึกไปถึงวง Illegal Laser ซึ่งเป็นศิลปินท้องถิ่น ที่เคยร่วมงานกันมาแล้วก็ คิดว่าทิศทางที่เขาทำดนตรีเนี่ย เหมาะกับคอนเซปต์ที่เราตั้งกันไว้คราวนี้นะครับเขาส่งดนตรี ที่เรียบเรียงกลับมา ผมถูกใจเลยหลังจากนั้นผมทำเนื้อร้อง ส่งกลับไปให้ทีมงานผู้ใหญ่ฟังนะครับ ทุกคนโอเคหมด ทีนี้พลังในการทำงานมันกลับมามันเหมือนกับว่าเดินถูกทาง
เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยอยากเสริมให้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยมันพิเศษขึ้นค่ะโดยการคุยกับพี่โด่งว่าเราน่าจะไปเชิญศิลปินท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยกับพี่หนึ่งในการช่วยร้องทำให้เพลงนี้มันพิเศษยิ่งขึ้น
อือฮึ
ครั้งแรกตอนที่ทำดนตรีทำเนื้อร้องเป็นไกด์ไปเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% เท่าไหร่นะครับก็คิดว่า ลุ้นเลยนะครับว่าศิลปินท้องถิ่นที่ทางพี่ๆทีมงานคัดเลือกมา เขาจะร้องเพลงของเราได้ไหมเขาจะชอบหรือเปล่า
พี่ตุดนาคอนซึ่งคนนี้เนี่ยพอตอนโฟมไป search ข้อมูลปุ๊บฟังเพลงเขาแล้วก็ไปดูว่าโอเคเขาเคยทำโครงการของเขาเองอะที่เกี่ยวกับการเก็บขยะจากทะเลก็คือแบบตอบโจทย์ใช่เลย
ผมนี่ โลกสดใสเลยครับคือ ดีเกินคาดนะครับไม่ต้องแบบว่า แก้ไขใดๆเลยอะครับคือทำงานต่อได้ทันทีในตอนที่ลงไปบันทึกเสียงเขา ก็ได้เห็นพี่เขาทำงานกันสดๆเนี่ยนะครับว่าศิลปินท้องถิ่นจริงๆแล้วมีฝีมือมาก
ก็ทำเพลงมาเป็น 30 ปีแล้วนะครับอยู่ในวงการเพลงมาเพลงก็มีเยอะแยะมากมายทำกิจกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดูแลธรรมชาติหลายโครงการมากเพื่อจะ ปลุกจิตสำนึกคนผ่านบทเพลง รับโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าเสียงจากทะเลชอบชื่อนี้ชอบแล้วก็ บอกว่าจะทำกิจกรรมเนี้ยเรื่องของเพลงสร้างเพลงขึ้นมา3เพลงแล้วก็ สร้างเสริมสร้างสรรค์ให้คนรักธรรมชาติดูแลธรรมชาติซึ่งเป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วด้วยเราก็ยินดีที่จะร่วมโครงการนี้อย่างตั้งใจ
เอาหน่อยไอ้น้อง อย่างน้อยมาช่วยกัน มีเธอกับฉัน มาช่วยกันสักหน่อย เอาหน่อยไอ้น้องอย่างน้อยเราช่วยกัน มีเธอและฉัน มาช่วยกันสักหน่อย
แล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยชื่อว่าวงกัวลาบารา
เพราะเขาเป็นนักสื่อสารธรรมชาติเนี่ยผ่านบทเพลงอยู่แล้วเลยครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเป็นคนที่น่าจะถ่ายทอดเรื่องราวที่เราจะ เล่าไปเนี่ยได้ดีนะฮะ
สวัสดีครับนะครับพวกผมก็วงกัวลาบารานะครับมาจากจังหวัดสตูลนะครับเพลงที่กัวลาบาราทำเป็นงานสื่อความหมายธรรมชาตินะครับเราพูดถึงเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับทั้งพื้นที่ทะเลแล้วก็พื้นที่ป่าทุกอย่างนะครับก็อยู่ในเรื่องราวของบทเพลงของพวกเราแล้วก็ทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ตำนานต่างๆครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีเพราะเราทำงานดนตรีด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงถือว่าเป็นเกียรติของพวกเราวงกัวลาบาราที่เราทำงานตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับถือว่าก็ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ทะเลจะบอกอะไรพวกเรานั้นอยู่ที่พวกเราเราจะบอกอะไรกับทะเลเราจะบอกรักทะเลหรือว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำร้ายทะเลนะครับฉะนั้นมันอยู่ที่จิตใจของพวกเรามากกว่าที่จะทะเลจะบอกเรานะครับนี่สำคัญมากเลยครับ
แสงอาทิตย์ยังคงสาดส่อง จ้องมองอยู่ทุกคืนวัน ดาวน้อยร้อยปลายฝัน ถึงเจ้านั้นโอ้เจ้าพยูน
พอเราได้ศิลปินที่เหมือนกับเป็นคนที่รู้จักแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่า ศักยภาพคนตรังอ่ะยังไม่หมดแค่นี้แหละก็เลยไปเจอกับทีมของพี่เก่งการแล้วก็
ใช่
พี่สาวพี่นพรัตน์นะครับแล้วก็ ครอบครัวของพี่เก่งการด้วยอย่างเงี้ยครับพอได้ไปฟังแนวคิดเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะที่เขาจะได้โชว์ศักยภาพจริงๆเพราะว่าเขามีศักยภาพของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผม
สวัสดีครับ พวกผมเป็นกลุ่มนักร้องชุมชนครับ
ตอนแรกที่เขาโทรมาชวนนะคะก็บอกว่าจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเสียงจากทะเล คืออยากให้มาเหมือนคล้ายๆว่าเราเป็นนักร้องในชุมชนใช่ไหมคะเป็นตัวแทนของชุมชนชาวบ้านที่อยู่ติดริมทะเลบอกอยากให้ทุกคนได้มารู้ได้มาเห็นว่าทะเลตอนนี้มี สถานการณ์เป็นยังไง ให้เราได้ฟังเสียงจากทะเลว่าทะเลอยากบอกอะไรกับเราค่ะ
ก็ตอนแรก พอเริ่มฟังนะครับ ก็มีความหมายที่ว่าสื่อสารไปถึงว่าการ รักทะเล โดยเฉพาะในเนื้อเพลงก็ได้ระบุเป็นชื่อเกาะแก่งต่างๆของจังหวัดตรังนะครับ ก็รู้สึกดีแล้วก็จะทำเต็มที่ครับ
เกาะกระดานลีบงเกาะมุงบ้านเราจะไม่เงียบเหงาว่าน้องเออรู้ไหม เกาะกระดานลีบงเกาะมุงบ้านเราจะไม่เงียบเหงาว่าน้องเออรู้ไหม ผู้คนทั้งหญิงทั้งชาย ผู้คนทั้งหญิงทั้งชายมากันมากมายมาเที่ยวเลตังบ้านเรามากันมากมายมาเที่ยวเลตังบ้านเรา
เสียงเพลงของพวกผมอาจจะไม่ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม แต่อาจจะทำให้ความรู้สึกเบิกบานในใจของทุกๆคนอยากจะปลูกต้นไม้มากขึ้น อยากจะเก็บขยะออกจากทะเล อยากจะไปเที่ยวกันแบบสร้างสรรค์ อยากจะทำให้มันอยู่สวยงามไปนานๆ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทน ของเหล่าศิลปินกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกๆคนช่วยกันเที่ยว และก็อนุรักษ์มันเอาไว้ให้นานๆ เพื่อให้ลูกให้หลานของเราได้ไปเห็นเหมือนกับที่เราได้เห็นครับ
ในส่วนของโครงการเสียงจากทะเลนะพี่มองว่า เป็นกระบอกเสียงเป็นเสียงจากทะเลที่เราอยู่คนทะเลอยากจะบอกว่าช่วยกันในเรื่องของการดูแลท้องทะเลนี้ให้มันมีความสวยงามมีความยั่งยืนและยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายชีวิตที่อยู่ในท้องทะเลเนี่ยอยาก จะบอกกับเราสื่อสารกับเราว่าช่วยดูแลเขาหน่อย นะช่วยดูแลบ้านเขาด้วยแล้วเขาเองอ่ะเขาเรียกว่าสัตว์ในทะเลอ่ะเขาก็อยากจะบอกกับคนที่อยู่บนพื้นดินเหมือนกันนะว่า เราจะตอบแทนพวกคุณน่ะ จากทะเลอ่ะก็คือทรัพยากรที่เขามีน่ะบนในทะเลน่ะให้กับเราคนที่อยู่บนพื้นดินเนี่ย มีประโยชน์ซึ่งกันและกันพี่ว่าการอยู่ร่วมกัน ทั้งบกทั้งทะเลเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ทั้งไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็แล้วแต่พี่ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญและ คุณก็ต้องแบบช่วยกันอย่างจริงจังและก็ด้วยความจริงใจ
เพลงจริงๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วมันจะไปช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมได้ยังไงหรอมันจะแบบไปช่วยทำให้น้องมีอาหารดีขึ้นหรอน้องจะได้มีชีวิตดีขึ้นหรอมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า เมื่อคุณได้ฟังเพลง3เพลงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าหันกลับมามองธรรมชาติหันมากลับมาฟังเสียงเขาบ้างหันมามองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่มันสำคัญแบบนี้อยู่รอบๆตัวเขาเสียงจากทะเลครั้งนี้ครับเพลงมันจะทำหน้าที่ของมันในการสื่อสารแต่ว่าอยากให้ทุกคน ฟังแล้วครับแล้วก็กลับไป ลงมือเนาะลงแรง หันกลับไปดูแลหันกลับไปรักษาหันกลับไปเริ่มอนุรักษ์
คือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่สามารถเคลมได้ว่าสามเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดค่ะแต่ว่า มันเป็นเพลงที่จริงใจที่สุดแน่ๆในทั้งในการทำแล้วก็ขบวนการในเครือข่ายภาพใน
อืม
MV หรือว่าภาพใน Mockumentary ที่ตอนนี้ทุกคนดูอยู่มันอาจจะแบบ มันคงไม่ใช่ภาพที่สวยงามที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอยากเห็นภาพที่สวยงามที่สุดเนี่ยต้องลงไปเที่ยวตรังเอง
อืม
ต้องลงไปเจอคนตรังเองต้องลงไปคุยกับคนตรังเองต้องลองไปกินอาหารตรังเองถึงจะเห็นว่าสิ่งที่พวกเรากำลังพูดอยู่มันคืออะไร
มาช่วยกันรักษา เล เลเลเล ให้ธรรมชาติกลับมา โอ้ มาช่วยกันรักษา เล เลเลเล ให้ธรรมชาติกลับมา โอ้ มาช่วยกันรักษา เล เลเลเล ให้ธรรมชาติกลับ มา